ครับพี่น้องครับนี่คือวิวทิวทัศน์นะครับอยู่ ใกล้ๆใกล้ๆแม่น้ำเนี่ยก็ เลยผมก็จำว่าได้ขึ้นมาทั้งสั้นสเก็ต สั้นคนเจียอยู่โรงแรมพี่น้องเบิ่งสเก็ตเบิ่งภูเขากับ หลายซ้อนหลายขั้นตอนนะครับหลาย คล้ายๆแบบเป็นเองก็เที่ยว เป็นที่ทันที่ทันคือเพิ่นว่าหรือบ้างเนาะ พี่น้องอันนี้เขาอยู่สั่นบนนี้รวมถึงแรมสั่นเกต นะครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องสวยงามหลาย ทั้งพี่กับพ่อทั้งพี่ ซ้ายขวาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ตะเวนกำลังสิรับขอบฟ้า สีตะเวนกำลังรับขอบฟ้าพี่น้องครับ กำลังบังผู้ นะครับบรรยากาศดีๆก็ให้พี่น้องได้อยู่ได้เห็นกันเด้อพี่น้องคอย มาเบิ่งกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับ จับภาพให้แฟนคลับ ผู้ผลชมอยู่ทางบ้านได้ฮู้ได้เห็นกันนะครับสิ่งที่สวยงามนะครับก็บ่ได้มาเห็นกันง่ายๆ ก็ถือว่าโอกาสดีมีจังหวะขึ้นมา ครับ พี่น้องมาทั้งพี่ครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับพี่น้องครับ อีกมุมหนึ่งเด้อสวยงามหลาย ท่านผู้ชมครับ อยู่ถึงโรงแรมสั้น6สั้น7พุ่นแล้วครับแล้วพี่น้องมองภาพไปทางหน้า นะครับนักขี่ก็เดียมเท่า คุณพี่น้องครับเบิ่งเอา ภาพสิ่งที่สวยงามให้พี่น้องได้เบิ่ง ผมอยู่สูงๆมาเลยเอาหักมุมลงไปจังน้อยเงยขึ้น ให้พี่น้องได้เห็นตึกเห็น บ้านเห็นเมืองเพิ่นนะครับ แม่น้ำซ่องหรือแม่น้ำมันก่อนแล้ว
แม่น้ำซ่อง
แม่น้ำซ่องว่าสั่นแต่ว่าเมื่อกี้ไปมาแล้วล่ะ อะไรมาเบิ่งเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง
วังเวียงบริเวณวังเวียง
อยู่ในบริเวณวังเวียงก็ ตึกรามบ้านซ่องส่วนใหญ่สิเป็นโรงแรมหลาย นี่ สิเป็นคนต่างประเทศคนจีนคน เวียด คนต่างๆนะครับพี่น้องเอามาตั้งพี่ครับ พุ่นไปตั้งพุ่นครับพี่น้องครับมันมีอยู่ ในภูเขา ในหุบเขา นะครับแล้วก็มีแม่น้ำแล่นเลาะพามานี่ นะครับถือว่าสวยงามหลายท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเฮาอันนี้คือโต๊ะสิกินข้าวมื้อแลงนี่ ทีมงานเฮาเพิ่นจัดมาให้เรียบร้อยโต๊ะนะครับ อยู่ชั้น7พี่น้องครับ อันนี้ก็มากินข้าวแลงนำกันเด้อ นะมีใบสีสู่ขวัญพร้อม นะครับพี่น้องครับ กะอันนี้ก็เป็นบุญเป็นคุณอะไรที่ได้มาเห็นนำพาพี่น้องมาให้ได้รู้จัก นะครับการอยู่การกินของพี่น้องชาว เมืองลาวเฮานะครับ ไป ผมมักแต่ไหน
ไง
ไปสอนกับฝรั่งมันสูง
เสื้อพวกเขาว่าฮักไปไอ้เนาะเสื้อส้มเนาะบ่เปลี่ยนเลยเจ้าก็ใส่เสื้อส้ม
มันแม่นยานหมู่ว่านะว่ามันม้วนใส่สีส้มหมดแต่ไหน ท่านผู้ชมเด้อกินข้าวแลงมันมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินผู้ใดกินอยู่สั่นเจ็ดผู้ใด ผมมันกินอยู่ต่ำเลย
ผู้ว่ามีกับมาเคยเล่าเด้อครับ
เอออันนี้เคยเล่านี่เคยเล่า
ของแท้ต้องเคยเล่า
กินเพื่อเสริมสุขภาพ
น้ำปะนะ น้ำปะนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็สวยครับ
อันนี้ก็สวย สวยมีศีลมันก็บ่อย่าง สวยสวยมันเป็นคำเดียวแย่ระวัง บ่แม่นพูดเว้าเล่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ส้มตำเฮานี่ถ้ามีน้ำปลาร้าแม่พูดนี่ผู้ใดตำก็แซ่บพี่น้อง บ่ได้ว่าเด็กน้อยตำผู้ใหญ่ผู้เฒ่าตำแซ่บหมดแต่ก็ แอดมินกำลังทายยังนี่ตำก็แซ่บ
เพราะว่าปกติเป็นคนบ่
เพราะว่าให้ ผมให้เด็กน้อย ให้ผู้เฒ่าหลายๆคนตำแข่งกันครับตำแล้วผู้นี้ตำแล้วก็ผู้นี้ตำ รสชาติผู้นี้ผู้นี้เก่าครับแซ่บคือเก่าเด็กน้อย ตำซี่ครก ตำซี่ครกผมไปตำซี่ครก แล้วก็มากินด้วยกันครับแซ่บหมด อันนี้คือ ความแซ่บความนัวของน้ำปลาร้า ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อ อยากกินข้าวแซ่บอยากส้มตำแตงตำฮวงตำยังก็แล้วแต่ ใส่ลาบปลาต้มปลาแซ่บหมด นี่น้ำปลาร้าเป็นพุ่นนี่ครับ ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมผู้ที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ แซ่บอีหลีเด้อครับ
นี่มันหายชัดเลย
นี่เอาครับพี่น้องครับใส่ มะเขือเทศจักหน่อย ผู้ใดมักส้มมักเปรี้ยวก็แล้วแต่แต่ว่าน้ำปลาร้านี่บ่จำเป็นกะ น้ำปลาบ่ต้องก็ได้
น้ำปลาบ่ต้องใส่ครับ
บ่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้ฝีมือล้วนๆเด้อ และก็น้ำปลาร้าก็ไว้ใจได้ครับท่านผู้ชมเด้อ
เดี๋ยว
น้ำปลาร้าแม่คุณครับ เล็กน้อยตำก็แซ่บผู้เฒ่าตำก็แซ่บ สดฮอตน้ำ
ครับ
ตำหง
ใส่สองทัพพี่ นี่ครับ
พอโอเค
ครับ
โอ้นี่อีสานแท้เลยอ่ะ
ครับจากถั่วล้วนๆเลยนะครับ
เออ
ไอ้หลีได้แม่ว่ามันเว่าเหรียญได้ที่ผมคิดอยู่นี่นะ
น้ำตาลไม่ใส่
ผมสิตั้งมาย่องให้พี่น้องเสียเงินเสียเด้ ซื้อไปแล้วขันพอดีดึกลงลางรถยังไงว่ามันเว่าเหรียญเนี่ย น้ำปลาร้าเนี่ย รู้แต่ขวดสีสันก็ฮู้แล้วนะครับ แซ่บดีเลย
อืม เออ เนี่ย อันนี้จะเรียกอะไรไม้ทูบอกอ๋อโดย ไม้ทู ตะเกียบ ตะเกียบไม้ทู <laughs> ฉันมาอยู่ลาวน้องเขาสอนไม้ทูไม้ทู วันทู
ว่า ไปพูดไปพูดไปพูด
ใครตามต่อไหมฮะ
เชิญครับ ได้เลยได้ท่านผู้ชมเนี่ย
เจ้า
ลงเลยนะท่านผู้ชมนะ ตำข้าวปุ้นก็ได้ แบ่ง
เยี่ยม